สบายดีพ่อพ่อแม่ FC สุขุสุกดเด้อ มื้อนี้ก็พาเข้าป่าหาหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ หลังจากที่อยู่เฮือนหลายมื้อเนาะ เอาเมือไว้แกงซุ่มกินกันหลายๆ คนก็สิแซ่บพอสมควรอยู่พี่น้อง อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ประมาณนี้แหละ เข้าป่าหาหน่อไม้ หาอยู่หากินตามชนบทบ้านนอกบ้านนา หาหน่อไม้มันก็หาบ่ยากดอก เขาคนบ่หาเนาะ เขาคนหาก่อนก็คือว่าเบิด <laughs> โอ้ บ่มี ได้เห็นแล้ว หน่อไร่ หน่อไร่เนาะ ตอนสับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เอาไปแกงนะจ๊ะ อร่อยนะ แกงหน่อไร่นี่ เด้ตัวน่ะ สับอีกก่อน พี่น้อง หน่อไร่ น้ำในห้วย ใสเย็นขนาด หน่อไร่ หน่อไร่พี่น้อง เอาดอกมันน้อย พี่น้อง กำหน่อไทย สองหน่อเรียงกันงามค่ะเลย
คักอีหลี ยามขลาด สบายดีเด้อพี่น้อง
สับอ่อนพอบ่จัก สับบ่ถึกขาด โอ้ คักเนาะ คนบ่เห็นได้นี่
คนหาเรือเขาเจ้า
คนเขาหาไปขายเด้ นี่ สองอัน ตัวนี้แหละตัวแซ่บพี่น้อง แหนงมัน เขาปอก เป็นบอกๆ ใส่ไปเลย แบบนี้มันจะแซ่บเลย สับก่อนพี่น้องเอ้ย หน่อไม้แต่ละชนิดมันก็จะมีความแซ่บแตกต่างกันไปเนาะพี่น้อง ห้องน้อยๆ มันสิใส่เบ็ดกบขนาดแล้วนี่ คันมีกบนี่ ตัวนี้ก็สับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาไปต้ม อุดปุดอุดปิด สิจิ้มพริกแจ่วกะปิก็แซ่บเด้นี่ กอก็บ่มีกอใหญ่ดอก กอหน่อไม้ดอก กอน้อยๆ น้อยๆ เพราะว่ามันเฮาก็เกิดใหม่บ่ดนนะพี่น้องเนาะ ช่วงนั้นมันก็กอหลาย กอใหญ่เต็มไปหมดเลย แต่มันตาย มันเป็นหมาก มันตายขี้บ้านเฮาเอิ้นน่ะนะ หน่อยยาวๆ พี่น้อง ต้มแซ่บๆ ได้แบบนี้นะ เดี๋ยวเฮาสิสับก่อนเนาะ บ่มีมือกล้องเลยบ่ได้ถ่ายเห็นตอนสับเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังจะแย่ละ ยุงจะหามละ ยุงจะหามเข้าไปดูดเลือดละ ยุงหลายเกิน หัวจะหล่อก็หลายเกิน หัวจะหล่อก็บ่อึด หามาค่าหักไม้ขนาดเลยได้แบบนี้นะ เห็ดไอ้สัง เห็ดอะไรอย่างนี้ เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งยังบุ คันมันพ่นแบบนี้มันสีขาวได้นี่พี่น้อง จะหวานเวลาเขากิน แบบนี้มันจะยาวแล้วเขาจะเอาไปเผา สับไปเผา ยุงกินหน้า ใส่ถุงไว้ ยอดบ่ใหญ่เนาะ น้อยๆ เห็ดหยังพี่น้อง เห็ดหยังกินได้บ่ หลายแท้บ่ ขาวอยู่ เอ้ย แดะเหลืองอยู่ เป็นตากินบ่เนาะ เห็ดหยังเนาะ นี่สิดมบ่ หอมดีอยู่เด้ พี่น้อง มันบักใหญ่ อื้อหือ สิเลาะเมือแล้วล่ะ มันเมื่อยละ สับอันนี้ก็เมื่อแล้วเนี่ย
ใหญ่เลย
โอ้ คักได้ขนาดแต่ยอด ตอนนี้ก็สิเมือแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เมือก็ได้ คันลงไปฮอดลุ่มๆ บ่ลีก็สิได้อยู่ดอก ยอดใหญ่ๆ แบบนี้
ได้ตื่มอยู่ดอก เออ ไปพี่น่ะเนาะ
เออ อันนี้คือยอดใหญ่แล้วได้พี่น้องนี่ ใหญ่สุดเบิดเท่านี้ นี่ ได้หลายเติบเลยเด้ พอแล้ว มีแต่สิเมือแล้วบัดนี้ ไปหาเก็บนั่นอันนี้ได้ โต๊ะไปสิกับไปต้ม กินกับป่นกบ น้ำพริกกะปิ อันน้อยๆ ไปสิกับทุบๆ แล้วก็แกงใส่น้ำยานางเขียวๆ แซ่บๆ แล้วได้นี่ ตัวนี้สงามอยู่เด้ นี่ หวานจุ๋ยๆ แล้วนี่ งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สับแล้วพี่น้อง ทั้งขาวทั้งใหญ่ สองพี่น้อง คู่กันขึ้นมา หน่อไหล่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปิงบ่เนาะจับ หรือว่าฉันจริงบ่ โอ้ย บ่มีของลูกของหลานเฮาดอกนั่นนี่ มันมาถิ่มทั่วทีป เออ ตื้นแล้ววังนี้นะเนาะ แต่เก่าเลิกเลิกเลย อ่ะ แดดเกิน จะเป็นลมแดดจับละ เก็บผักขะแยง หอมผักขะแยง ผู้ใดเนาะแกงหน่อไม้ กลิ่นหอมลอยมาชื่นใจ เฮ็ดให้คิดฮอดอ้ายคนนั้น วันกินข้าวป่า ก่อนลาไปขายแรงงาน หญ้านี่ฮะ ตัวนี้ขึ้นหลายกว่าข้าว เขาสิตัดก็บ่ไหวดอก ข้าวมันบ่มี มีแต่หญ้าเด้ ข้าวบ่เกิดนี่ เขาสิตัดก็มันก็หญ้าก็ขึ้นหลายกว่าข้าวคือเก่า เพราะว่าหญ้ามันหลายกว่าข้าวไปแล้วนะ ข้าวมันบ่เกิดหั้นนะ ความหมาย
ตั๊กแตน
ผักแว่นพี่น้อง ใส่ละยอดมัน นี่ยอดมัน ผักแว่นไปกินกับแกงหน่อไม้
นี่ก็พากันมาแหวกผักแว่น
ฝั่งไทยเอิ้นผักอะไรคะ
แม่นก่อนก่อน แม่นคนงาม ดึงเอารถผ่านเด็ด ดึงเอาเบิดเหง้าเนาะ
ยอดมันหลายดิ เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย ผักแว่นกะ เอาไว้จะจีบแข้วกะเจ้า พ่อกระเทิน มันบ่หลายนี่
ทำได้หลายๆ บ่อนหลายๆ พุ่นนะ
ตอนนี้ก็สิพาลงเอาผักแว่น โอ้ย คันคอ ผักโห่บเหบ บ่แม่นผักแว่น
ที่เอาเลยก็เปียกแล้วส่งก่อน
เปียกแล้ว นี่คือกันเลย
ที่เห็นนี่คือกลางๆ เทื่อใหญ่ละ อ๋อ
ข้าวงามอีหลีเนาะ นี่กองอะกองงาม ว้า เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ตัวนี้ใบใหญ่กว่าหมู่เลยนี่
นี่ นี่ เอาลงเบิ่งเบิ่งกับตำนี่ เอาไปกินกับแกงหน่อไม้ พี่น้องเคยกินบ่ บ้านพี่น้องเขาเอิ้นอะไร บ้านเขาเอิ้นผักโห่บเหบอ่อน ไม่ใช่แหละ แซ่บ แก่ร้านบ่แซ่บ เด้อเด้อ
อุตัวอยู่ อ่อนคักปานยังพี่น้องเอ้ย
ตัวอยู่ เอาให้ได้เอาก่อน เปียกบ่ละ สุกกัน
นี่เต็มบ่ได้ แต่ป่าคงป่าเขาได้ห้าเลือกเอาบนมันเป็น
น้ำสิขุ่นเลยเฮ้ย เรียกมาแล้วก็น้ำขุ่นมาแล้ว
เออ น้ำขุ่นแนมบ่เห็นอีกนะ
มีผักแหน่ก็มี
มีติใส่ผักแหน่
นี่มีติใส่เบิ่ง นี่ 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 ใหญ่ ล้างขี้ดินออกเลย มันยังสะอาด ยังเหิงเลย
อ่อนๆ กรอบๆ เลยนี่ค่ะ บางๆ กรอบๆ ผู้ทั้งผู้ ผู้มีแต่กบ
เก็บต่อเนื่อง มาก็อย่างน้ำตบเตี้ยมตบเตี้ยมมาแล้ว
บ่ได้อึดพี่น้องเอ้ย ผักโห่บเหบผู้ หาเรื่องตัวใหญ่กว่าหมู่ ตัวนี้ยังใหญ่แฮง บางต้นมันใหญ่กว่านี้
ไก่กินบ่จังเนาะ
ถ้ามันใหญ่ดีใบบักใหญ่หนึ่งได้นี่นะ นี่กินกับแกงหน่อไม้ อันเฮามาสุดก่อนให้กระเต็กเลย อย่างเน็ตๆ มันกินบ่ได้ซ้ำ สุดนี้กินได้แล้ว มันหาเรื่องตัวใบมันใหญ่เลยพี่น้อง โอเค
อ่ะ บ่เห็น มันแดด
เลยกกหญ้า น้ำมันขุ่น
มันแดดมาหลด แดดเปรี้ยวเปรี้ยง อู้ กอเข่า มึงแน่ เรียกว่ากอเข่าใหญ่ ข้างในให้งาม โอ้ มันมาเลย ไปลงถืกเบ็ดเขานั่นนี่บุ้ย <laughs> เบ็ดหรือบ่แฮกินดอกถืกเบ็ดเขาเจ้า
กินก็บ่ทันกินดอก มันกินมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้อง
ผักโห่บเหบ
เก็บผักโห่บเหบออกมาเรียบร้อย ขึ้นและส่งเปียกส่งเปียล่ะ
ได้เสบียงแหละ ตุนเสบียงแหละ
จักหลายมื้ออีกแล้ว มันหลายมื้อเอาหาเทื่อนึง
โอ้ย อีเวทเราบ่ได้เอาผือเนาะ เราเมื่อยเอา
เราเมื่อย
เอาก็บ่ได้ตำ
มาเลี้ยงแต่ละมื้อมาให้
ปีกายเราบ่ได้ตำ
แก่ไปนำเนี่ย โอ้ย ตัวนี้ใส่ปุ๋ย
โศกเปียก โศกเปียก ใส่ปุ๋ยใหม่ให้แล้ว ใส่ปุ๋ยแล้วก็ แล้วใส่ปุ๋ยแล้วก็ฝนก็โหยเทื่อละหน่อย บ่ได้แห้งเด้ มันลงงามติ
มันก็ดีนะ
ต้นนี้หญ้าผักปอด
ตามให้มันหญ้า
มันยุ่งยากอันนี้ ข้าวหวาน เก็บหมากกระถินนี่แหละ มีบ่ถง
ฮะ
ถง
เก็บหยัง
เก็บหมากกระถินก่อน โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้แน่ ให้ได้ผักโขเหบมีแต่ใบใหญ่นี่ก็ได้ เขียวงาม หน่อไม้ก็เต็มกระต่าเนาะชาวพอด บ่ได้อึด
ไปมาแต่ไกลอยู่นะ
นักเป๊ะๆ อยู่
โอ้ เขาให้เขียวเขาเอง
งามอีหลีเนาะ ที่สุดของที่สุดเลย ไปแล้วพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งชมคลิปให้ เบิ่งโฆษณาให้
กินได้บ่
กินได้แล้วผักอีหิน โอ้ย
นี่บอกก็จะกิน
เออ อีหินนี่ดอก หัดมันขืนๆ แล้วบ่อยาก นี่อันนี้นาค่ะอะไร นางามค่ะลี ปีแต่เก่าบ่ได้งามเลยนี่ค่ะ ปีนี้งามเนาะ ดีดน้ำละ